สวัสดีค่ะ มาพ้อกับพวกเฮาคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้มาแปลกๆแน่มาแต่คือเก่าหลายมันน่าเบื่อ มาพี่น้องมื้อนี้ เด็ดอีกแล้วเด็ดอีกแล้ว อึ่งย่าง อึ่งย่างกับตำบักถั่วพี่น้อง พี่น้องคอยโอ้ยตำบักถั่วนัวๆเลย สวดอืม มาผู้เดียวอีกแล้วมื้อนี้มา มาเด้อพี่น้องปองไป สู่หูสู่คน ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกะ บ่ได้นึ่งเนาะพี่น้องมื้อนี้ ชั่วโมงเร่งด่วนเออเอารวดรวดเร็วทันใจ ต้องการแล้วมาขอเขากำ อืมคำแรก คุยตำบักถั่วข้าวนะปัดโทปัดโท แหวนเพชรจัดให้ อืม อึ่งย่างพี่น้องอึ่งไข่ อึ่งไข่มันตัวหนึ่งสีแบ่งคือกันอ่ะ อืม อึ่งไข่ เอามาไหมเธอ มากินแล้วกันมา อืม อึ่งไข่พี่น้อง มันมันเลย ตำกั่วกับจวด อืม อืมอืม คุยตำตัวใส่ทำยังไงหอมหอมเอื้องอย่าง อืม เต็มปากเต็มคำพี่น้อง ตำบักกอกกันเออตำบักทั่วกับใส่บักกอกหอม คือพอน้ำเกลือเขา บักกอกลูก อืม กระดูกแข็งดีขนาด มามาพี่น้อง คุยจะทำยังไงแบบอืม อืม ห่อที่สอง ผู้ใดน่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ปิดกันดีคัก Facebook เนี่ยจักเป็นหยัง คนสิดังก็ยังมาคุมกำเนิดอยู่ก็เลยบ่ได้เกิดจ่อย ห้าม อืม
ไม่ได้เกิดจ้อย
อืม เอาคุมกำเนิดก่อน อืมแบบเขาทา อืม สุดยอดด้วยเนี่ย อืม ค่ะ ตำบักถั่วกันนัวๆอึ่งกะอย่างฮ้อนๆ อืมไข่อึ่งไม่ใช่เนี่ย อืม อืม แซ่บๆคือเก่า อืม อืมอืมอืม นัว หิวข้าวแล้วพอดีมากเลย อืม ฉีกปลาแดก เนาะ อืม คุยคำใหญ่ๆไปโลด
น่าจะมีขนมจีนเนาะ น้ำมันเยอะ
ผักกับบ่เน้นด้วยนะ
นี่นี่อย่าง
เหมือนอึ่ง
ขอบคุณอึงหรือยัง
ขอบคุณผู้สนับสนุนอึ่งย่างแพมมี่ <laughs> มา มาไก่ได้เนี่ยมาจากอุดร คุณแม่ส่งมาให้คุณแม่น้องแพม ผู้สนับสนุนหลัก อืม อืม
ฉันลืมว่าเมื่อเช้าฉันก็กินแหนมเที่ยงฉันก็กินแหนม
แรงมากเลยกินแหนมอีกป่ะ
ลืม
อืม เอาจะอิ่มอะไรจะคำ ปลาแดกนัว เขาก็ไปแดกพี่น้อง จำเป๊ะเป๊ะเป๊ะ อืม
ปิดัง
อืม
เปะดังค่ะ
เขาก็จำหนาวพวกกินตอนเนี่ย จ้าพี่น้อง มื้อนี้สำหรับ ปิ้งอึ่งกับตำบักถั่ว แซ่บขนาดพี่น้องอึ่งกันนัวๆเลย กินหลายตัวแล้วสิบ่เบิดดอกมันหลาย จ้าพี่น้องมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในเด้อจ้ากดแชร์กดไลค์หลายๆเด้อพี่น้องปิดกั้นดีค่ะปิดกั้นเก่ง จ้าพี่น้องแล้วมาพบกันใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย